แน่น้องต่อครับอืมอืมสั่งเนื้อแดดเดียวหน่อยครับอืมขอคำว่า ได้ครับพี่ครับ สั่งมาได้นะครับพี่ครับ หัวใจใหญ่กว่าตับครับวันฉลองขอบคุณครับ ผมบอกคำเดียวนะมวยมวยมวยสมัยนี้มันขี้กระตือกครับพี่นะไม่ได้ดูถูกหรอกจริง บางคนแพ้สี่ห้าครั้งยังเอาไปชิงแชมป์ยังเบเลยบางคนต่อยไม่สมค่าตัว บางคนก็จักจิ๊กจักจิ๊กไปต่อยเอาแต่ค่าตัวครับผมสวัสดีคุณวันใหม่ครับอยู่ในกลุ่มวันฉลองนะครับ เอฟ ซี วันฉลอง นะวันฉลองก็สร้าง เอฟ ซี จะสี่ร้อยคนแล้วนะครับอืม ตีมวยน้ำเนี่ยครับผมมาครับมาไอเจนดาวผมไปเล่นตรงขามไอ้หลวงดอกครับ เพราะมึงมึงไม่ต้องพูดแล้วไอ้เจนดาวเออ พี่บอยบอกไปกิน เอาไปกินแล้วบ่ โอ้บอกบอยมันซัวแล้วบอกหาเนาะ พูดถึงสาวเซเว่นหน่อยครับที่ห้าคนนะสาวเซเว่นสมัยก่อนนะครับอยู่ซอยนั้นก็เคยเอานักมวยไปกินหลายคนแม้แต่พงศิริครับ เออโชคดีหายไปไหนสวัสดีน้องคนหนึ่งนะครับผมเจ้าแม่มวยไทยนะครับผมนะโชคดีก็ไปทำธุระนะครับผมอาจจะ ไปทำธุระธุระของน้องเขาก็เยอะนะครับต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วก็ไม่ค่อยได้ยุ่งได้ก้าวก่ายถามอะไรกันมากมายนะครับผม ก็ได้ยินข่าวว่าก็น่าจะอยู่กับครอบครัวอยู่ <coughs> กุหลาบดำไปใช่ครับ กุหลาบดำจะพักห้องใครห้องมันครับนี่ผมจะให้ดูห้องนักมวยพีเคนี่คือสุดยอดมีแอร์ มีห้องน้ำในตัว นี่ก็คือแอร์ นักมวยรุ่นน้องที่เข้ามาอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะกินแล้วก็นอนแล้วก็นี่คือห้องวันฉลองอยู่นี่อยู่ห้องนี้น่าจะเจ็ดแปดปีแล้วครับแต่อยู่ห้องฝั่งโน้นก็ สามสี่ปี ผมมาอยู่ค่ายมวยพีเคนะครับผมอยู่ค่ายมวยพีเคนี่ ตั้งแต่อายุย่างยี่สิบหกนะครับตอนนี้ก็สามเกือบสิบปีแล้วครับแต่ลูกพี่เคยส่งเงินอะไรให้ผมตั้งแต่อยู่ศิษย์ซอน้องครับผมตั้งแต่ปีห้าสามผมจำความได้เลยครับตั้งแต่ผมแพ้หยกเพชรนะครับปีห้าสามห้าสี่ ลูกพี่จะส่งเงินส่งให้ผมค่าบำรุงอัดฉีดผมทุกไฟ ให้ทองผมสามบาทไฟแรกกับใครรู้ไหมกับพี่วิสันเล็กนะครับถ้าวันฉลองชนะน็อกเดี๋ยวให้ทองสามบาทสมัยก่อนแล้วก็เงินอีกห้าหมื่น นะครับสุดยอดมากก็คือลูกพี่นะครับผมลูกพี่ครับถ้าลูกพี่ดูคลิปนี้ผมไม่ได้เบิกเงินลูกพี่นานแล้วนะครับ <laughs> เย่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 เพราะว่าผมเบิกลูกพี่ ลูกพี่ก็ไม่ค่อยให้ผมครับ <laughs> ผมไม่กล้าเบิกเงินลูกพี่ครับผมขอเบิกเงินลูกพี่สัก หมื่นหน่อยนะครับ ผมจะส่งเงินไปให้พ่อที่บ้านครับ <laughs> เราบ่ค่อยเบิ่งเฟซอ่ะ เราบ่เล่นเฟซแกทำงานแกหลายอย่างลูกพี่เพราะว่าแกดูแลลูกน้องทุกคนนะครับ ลูกน้องนักมวยก็เยอะแยะไปหมดอืม
น้องก็หลายสิบคนเนาะ
อืม มือนี้มีมวยอยู่กาฬสินธุ์ครับผมเอาเอาครับผมมันมวนนะครับเด้อไอ้หลองครับไอ้หลอง หนึ่งต่อสามเมืองไทย ครับแสงมานี่เอาผมจะลงคลิปอยู่นะครับกับพวกนี้ผมสิอยู่มันตีกัน เพชรนินจาไปไหนครับเพชรนินจาเลิกก่อนโควิดรอบสามจะมาแล้วนะครับเพชรนินจาขอบอลที่เด็ดเนี่ยครับไอ้ <coughs> บอลทีเด็ดวันนี้นะครับนะอืมผมให้ลองตรงข้ามนิวคาสเซิลนะครับผมแล้วก็เล่นสเปอร์ไปต้องมีถึงสามเม็ดเพราะว่าเลสเตอร์มันอ่อนนะครับผมแล้วก็แล้วก็ลองตรงข้ามดอร์ทมุนด์ตอนนี้บอลน่าจะมาสองทุ่มครึ่งเยอะนะครับผมนะอืมแล้วก็ปลาสับจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ออโต้จุดอาวันการเงินมั่นคงมากแล้วก็สวัสดีเก้ากะลัดด้วยครับผมจิตเมืองนนท์เข้ามากดไลค์ให้อยู่เมื่อกี้นะครับเก้ากะลัดตอนนี้ร่ำรวยแล้วครับนะอาจจะทำครีมนะครับครีมทำให้หน้าขาวนะครับนะ <coughs> ตอนเก้ากะลัดฮอตนะครับก็เจอผมเข้าไปนะครับขี้แตกพูดนะครับ แบบตอนนี้ร่ำรวยแล้วนะครับเก้ากะลัดจิตเมืองนนท์ตอนนี้ไว้ผมยาว เหมือนพวกที่แบบว่าเกาหลีเลยนะครับนะสุดยอดมากหล่อมากแล้วตอนนี้ร่ำรวยใส่ทองเส้นเท่าแขนผมนี่แหละนะครับ กุหลาบดำ ซ้อมกับตะวันฉายเป็นไงบ้างครับ เพราะว่าต่างคนต่างซ้อมนะครับเพราะว่าเวทีมวยนี่มีอยู่หกเวทีมวยที่ค่าย พี เค และเทรนเนอร์มีเกือบสิบคนต่างคนต่างซ้อมถ้าถ้าปั้มกันก็คือปั้มนะครับนะ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ไหมครับไม่ใช่ว่าจะมาซ้อมด้วยกันอะไรอะไรบางทีเขาอาจจะช่วยปั้มช่วยอะไรกันอะไรนี้แต่ตะวันฉายเขาก็มีรายการใหญ่อยู่แล้ว นะครับ สาวขายผลไม้เป็นไงบ้างสาวผลขายขายผลไม้นี่คือว่า อันมีผัวแล้ว ผู้บ่าวหลาย แฟนเยอะผม ผมก็แค่จับมือเขาครั้งนึงแหละแล้วก็หอมผมเขาแต่ไม่ได้ทำอะไรเขา อืม สั่งปลาร้าครับสิบสามสิบล้อครับผมพูดเรื่องสาวเซเว่นหน่อยสาวเซเว่นก็เคยเปิดจุกนะครับเปิดจุกหลายๆคนเปิดจุกนักมวยค่ายพีเคหลายคนอยู่สมัยนั้นเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับผมแม้แต่ไอ้นมเปรี้ยวแม้แต่ไอ้พงศิริ พูดเรื่องเสียโน่แน่ให้ฟังแน่เสียโน่นะครับผมก็คือยอดเพชรตอนนี้ก็ร่ำรวยแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มควายงาม ที่แล้วก็ทำหม้อจุ้มจิ่มแถวพัทยาร่ำรวยแล้วครับเสียโน่นะครับ มีควายงามเป็นร้อยตัวนะครับนะ กุหลาบดำอยู่ตึกไหนครับนอนกับใครครับกุหลาบดำน่าจะนอนคนเดียวครับ สวัสดีผู้บ่าวผู้สาวนี่ผู้สาวเขากล้องมาเนี่ย
สบายดีผู้สาว
เขากล้องมาเนี่ย
คอยโสดอยู่เด้อ
เออ
เออ
<laughs> ใช่แล้วผู้สาว
เฮ้ยตะวันฉายก็มาดูอ่ะเอ้ยไม่ธรรมดา
อืม ผู้สาวหลายแท้ครับผมนะผู้สาวคนนี้แหละนะครับพี่ภาษาคนภาษาอังกฤษนี่แหละสวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับ คนอยู่ข้างหลังใส่แว่นตาหน้าเหมือนเพชรนินจาเลยครับเปิดมา
พี่ชาย
เพชรนินจาเศร้าตีมวยเราบอกครับเพชรนินจาเลิกแล้วครับเพชรนินจาก็มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็มีลูกนะครับหลังจากที่ลูกพี่อัดฉีดกลับมารอบใหม่อัดฉีดเกือบสามครั้งชนะ
<laughs>
ทีละสองแสนทีละแสนไปซื้อวัวซื้อรถมอไซค์แล้วก็แต่งงานแล้วก็เลิกเลยนะครับ ปากปากบานไปทั้งไหนครับปากบานน่าจะขายยาอยู่แถวอุบลหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ <laughs> พรุ่งนี้ตีไก่ครับผมบอลครับเอาเอาขอให้โชคดีครับอย่าพูดเรื่องไก่ให้ผมได้ยินนะครับ ไม่สบายหรือคะเสียงแปลกๆครับเป็นหวัดครับผมมามาฉีดยาให้พี่หน่อย พี่อยากฉีดยาให้น้องเหมือนกันว่า <laughs> ว่าจะหายไหม เอาคนใดสนใจเรื่องปลาร้าสับนะครับจะส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมวันนี้ก็สิบสี่คนนะครับอืม อืม ปากปากบานไปทั้งไหนครับอืมปากบานไปทั้งไหนครับอืม ผู้สาวที่เจ้าทายรูปน้ำ ยกไข่ข่อยซะที่เด็ดเลยเอาว่ากันไปนะครับเด้อ <coughs> วันนั้นเห็นวันฉลองฝากตังไว้เล่นมวย สองพันห้าร้อย ครับได้ สามหมื่น สุดยอดครับใช่ครับคุณเจม <coughs> แต่พอตอนดึกมาผมใส่ตรงข้ามแมนยูนะครับต่อลูกครึ่งลองลูกครึ่งไปนะครับเสียหมดดากเลยครับ นะนี่เขาก็สังเกตวันนั้นใช่ครับใช่ครับฝากไปสองหมื่น สองพันห้าร้อยได้สามหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้ลองเยอะนะพี่เนาะ
มวยพลิกหมดนะครับเมื่อวันพฤหัสมวยเสียบนนี่มีแต่พลิกตลอดนะครับนะ เพราะว่าเขาปล่อยคนเข้าเสียงเฮมันก็มามวยรองก็มานะครับผมแม่นบ่ครับผมติดโควิดบ่ครับ เสียงหายครับผมก็ผมสี่รอบแล้วครับนะไม่ไม่ติดครับก็เป็นหวัดธรรมดานะครับแต่ก็ดีขึ้นแล้ว วิจารณ์คู่เอกพรุ่งนี้หน่อยครับเอาไว้พรุ่งนี้นะครับผม ฉลามดำกับประตักเพชรนะครับผมก็คิดว่าน่าจะฉลามดำหรือเปล่าก็ผมชอบไปทางที่ประตักเพชรนะครับ เราดูพรุ่งนี้ครับผมผมอยากไปซ้อมมวยครับผมมาเด้อมาเด้อติดต่อมา เอฟ ซี จากเกาหลีครับผมขอบคุณครับอืม รูปใครครับ ด้านหลัง
อันนี้พี่วันเฉลิมครับ
จะเอะจะเอะจะเอะบอกคำเดียวสมัยนั้นนะครับ มวยเป็นแชมป์สมัยทุกวันนี้กับสมัยก่อนมนต์ขลังมันไม่เหมือนกัน สมัยก่อนนะครับผมคำว่าแชมป์เนี่ยคุณต้องติดหนึ่งในสิบผมจะพูดตลอดนะ ติดหนึ่งในสิบฟอร์มคุณต้องสดๆนะครับคุณสามารถค่อยได้ชิงสามสี่ไฟทุกวันนี้แพ้แม่งห้าไฟชนะบ้านนอกแพ้บ้านนอกก็ยังเอามาชิงกรุงเทพมันไม่มีมนต์ขลังเหมือนสมัยก่อน นึกอยากเอามาชิงก็มาชิงไม่มีจัดระดับครับสมัยก่อนคุณต้องติดหนึ่งในสิบคุณสามารถค่อยชิงได้ เย่ อยากหายหวัดไหมคะอยากหายครับมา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 ฉีดยาให้พี่หน่อยมาไอ้สิงัดเจ้าไอ้สิงัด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 ถ้าไม่ตายงัดงัดโอ้ยเนาะ เอาละเฟสที่ถือบอก ไปซ้อมมวยอย่างนี้ ร่มทุกมือนี้ลองมาคุยดูนะครับอยากมาซ้อมมวยก็มานะครับก็เขาเปิดเรียนอยู่นะชาวต่างชาติคนไทยก็มานะครับผม
คนไทยเยอะ
ว่าถึงวันฉลองโดนน็อกน็อกกิ่งซางหน่อยอ๋อชนะน็อกพี่กิ่งซางสมัยนั้นผมอายุยี่สิบสี่ปี นะผมก็เอาชัยชนะพี่เขาตอนนั้นพี่เขาก็โรยลา มารักษาที่นครพนมนะ แถวบ้านเจียงบัวนครพนม
นครพนมก็
แถวแถวสปลาวไปได้ไปได้ไปได้ทางหนึ่งเนาะ
ใกล้ใกล้ๆใกล้ใกล้ๆลาว ใกล้ใกล้ๆลาวนะ
ไก่ออกวันไหนครับไก่แพ้ไปแล้วนะครับผมเดิมพันข้างละสองแสนนะครับข้างละหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นไปกับสองแสนกว่านะครับผม เออเมื่อดากครับผมเล่นนอกความผมไม่คิดว่าไก่นี่มันจะเหมือนมวยที่จะพลิกได้ ปล่อยหางไปปุ๊บนี่เขาต่อเลยสามสองสองหนึ่งไม่ถึงห้าวินาทีสิบนาทีเขารู้เลยเซียนไก่ ผมลองผมลองผมลองเจ็ดสี่ไปหมื่นหกครับผมลองลองสามหนึ่งไปอีกหมื่นหนึ่งครับลองหกหนึ่งอีกสองหมื่นครับเล่นเดิมพันไปแล้วก็สี่หมื่นแล้วครับ แล้วก็พวกแฟนขับโอนไปอีกเขาเขาไม่สู้เดิมพันด้วย ไก่ไม่เก่งไปเอาไก่คลองเตยมาเลี้ยงเพราะพ่อไอ้พงษ์พ่อตายพงไก่คลองเตย เสียเครดิตไปแล้วโสภาแปลว่าไงครับโสภาคือความสุขนะครับมากกว่าความสุขก็คือว่าโสภา ความสุขแบบว่าแม่งสุดยอดนี่ละโสภาเด้มีความสุขอะไรประมาณนี้ครับผมถูกต้องมีความสุขอะไรประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับพี่รองสวัสดีครับอืม คุณครูคุณครูไปทำงานนะครับวันนี้ก็ไปเลี้ยงส่งผอนะครับคุณครูที่โรงเรียนไปร้อยกว่าคนนะครับโรงเรียนเขาเป็นโรงเรียนใหญ่ไปกันทุกคนนะครับนะผมก็เลยสบายคืนนี้ผมก็ออกพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เงี้ยเงี้ยเงี้ยจะจะจังจะจะจังจะจังจะเอาวันนี้ให้ทีเด็ดนะครับผมนะให้ทีเด็ดนะครับให้ตรงข้ามดอร์ทมุนด์ลองลองตรงข้ามดอร์ทมุนด์ไปลองลูกหนึ่งไปนะครับ แล้วก็สเปอร์ต่อลูกหนึ่งต้องมีถึงสองเม็ดสามเม็ดกินเต็ม แล้วก็อีกครับผมนะครับลองตรงข้ามนิวคาสเซิลนะครับวันฉลองมีรายการนะครับมีแล้วครับวันที่สิบสองที่ลุมพินีนะครับ สู้ไหมครับทั้งไก่ทั้งคนมึงอย่าปากดีได้เกียนดาว มึงตบปากตัวเองตรงนี้ ยืมเงินนะครับกุหลาบดำ ยังครับผมยังไม่ได้ยืมน้องนะครับผมนะ บอมาเอาไก่น้ำเสียโนไก่ขี้กระตือไก่เสียโน เสียโนไก่ขี้กระตืออะเอาไก่ก้อยมาให้ก้อยมันก็เชิงอย่างเดียวเชิงปตีอะ เชิงอยู่แหละเชิงปตี จะมีโอกาสมาส่งสองเจ็ดสองสามลุมพินีอีกบ่ครับผมต่อยลุมพินีวันที่สิบสองนะมันขึ้นอยู่กับตัวผมนะว่าจะตั้งใจซ้อมหรือเปล่า นะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขึ้นรายการให้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียหนึ่งสิงห์มาวินวันฉลองพร้อมจัดวันฉลองตลอดนะครับ แต่คือว่าผมมันอิ่มตัวแล้วก็ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างอืดอาดอ้วนๆไปหมด <coughs> วันที่สองเจอกันจ้าจ้าเดี๋ยวคุณครูจะไม่ไปนะพี่ชกเสร็จแล้ว พี่มาชกกับน้องต่อได้ไหมล่ะ จ้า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  เอฟ ซี จากสปป.ลาวครับอยากเห็นไอ้ร้องครับผมน่าจะมีไฟล่ำลานะครับอาจจะทำน้ำหนักได้นะครับอาจจะเป็นช่วงปีใหม่หรืออาจจะเป็นช่วงมกรานะครับก็ลูกพี่ก็ได้วางแผนไว้แล้วขอบคุณลูกพี่ด้วยเสแขก เสแขกขอบคุณสจต้องไปกินด้วยครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนที่ผมไปช่องเจ็ดวันนั้นนะครับ นะครับ รอจนกว่าแบบว่าให้เราทำน้ำหนักได้แล้วก็ต่อยขยับขยายไปก่อนนะครับค่อยจะมีไฟล่ำลานะครับเป็นไฟล่ำลาอาจจะเป็นช่องเจ็ดสี คนเรามันก็ต้องมีมีไฟล่ำลานะครับขอบคุณที่ยังจะจัดไฟล่ำลาผมหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นลูกพี่เสี่ยแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมลูกพี่ใหญ่แล้วก็สจต้งสีเสี้ยนี้เลยสจต้งไปเกมมาฉลองอยู่หลายปีแล้วสีเสี้ยนี้นะครับผมสุดยอดสจก็สุดยอด นะครับแล้วก็แฟนคลับอีกแล้วก็ขอบคุณอีกคนนึงนะครับผม พี่อะไรนะพี่เซียนเซียนเซียนมวยนะครับจะจะให้ผมห้าหมื่นถ้าเลิกวันไหน สุดยอดมากนะครับพี่เจี๊ยบรามอินทราขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะครับ เจี๊ยบรามอินทราก็จะให้ตรงแบบว่าถ้าวันฉลองแฝนนวมวันไหนชอบมานานแล้วการชกมวย ผมจะ ผูกแขนมาฉลองไฟล่ำลาห้าหมื่นเลยขอบคุณด้วยนะครับโอ้สุดยอดมากพี่เจี๊ยบรามอินทรา ครับศิวกรเลิกเลิกย่านนั้นกุหลาบดำไป ก็เขามีแยงๆนะครับนะเข้าไปดูใน YouTube หน่อยก็มีแยงๆกันอยู่
ยังแบบยังอะไรอยู่
อาจจะอาจจะเอามาคุยกันนะครับหลังจากต่อยเสร็จมาพูดคุยกันแบบพี่น้องอะไรนี้กินข้าวด้วยกันมันก็ มันก็ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรกันนะครับไม่ได้กลัวอะไรกันนะครับผม เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดครับเอ้าสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณปลาร้าสับนะครับคนไหนสนใจเรื่องเรื่องปลาร้าก็สั่งได้นะครับจะส่งทั่วประเทศหมูเนื้อเด็ดเดียวนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอีกคนหนึ่งนะครับผมออโต้จุดอาวันการเงินมั่นคงนะครับเอาสำหรับวันนี้นะครับผมวาจาอะไรไม่สุภาพกราบขอโทษขออภัยนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรที่ผมนับถือนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเจอแต่สิ่งดีนะครับด้วยสาธุเย้
เย้โสภา